มาถึงวันนี้คำว่ายารักษาโรค ผมว่ามันน่าจะอ่อนแรงนะ น่าจะไปต่อไม่ได้ เพราะคำว่ายายายาที่ใช้กันทั้งโลกใบนี้ มันไปต่อไม่ได้ เพราะ เพราะอะไร เพราะยิ่งมียามากเท่าใด โรคของมนุษย์ ก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว เออ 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 ใช่นะ เนี่ย เรามีหลักคิดอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะ ก็เปลี่ยนจากยาซะ เปลี่ยนจากยารักษาโรคซะ เราไม่ไปทางนั้น แต่เรามาใช้คำว่า ยารักษามนุษย์ <laughs> เออ เพราะเรารู้ดีว่าคำว่าโรค มันไม่ดี เมื่อคำว่าโรคมันไม่ดี แล้วจะรักษาไปทำไมล่ะ เห็นไหม คิดได้ไหมครับ ในมุมนี้ เนี่ย อันตัวนี้ที่บอกว่าคิดนอกกรอบ นะ คิดนอกความคุ้นเคย ความคุ้นชิน อะไรสุดแท้แต่ที่ ที่มนุษย์สั่งสอนกันมารุ่นสู่รุ่น คำว่ายารักษา ยารักษา ยารักษาเนี่ย คำว่ารักษาเนี่ยมันเป็นภาษากฎหมายนะครับ เนาะ เป็นภาษากฎหมาย ก็ดีแล้วนะฮะที่เขารักษาโรค สำหรับความคิดนอกกรอบของลุง ก็ต้อง รักษามนุษย์ จบเนาะ ง่ายนะ